สวัสดีครับ พบกันอีกนะครับกับ Khundetch Channel นะนะครับวันนี้ผมมีเมนูเป็นอาหารซีฟู้ดนะครับมาเสนอนะครับก็คือนี่ผมไปเดินตลาดมาเมื่อกี้นะคือปลาหมึกนะครับปลาหมึกย่างนะครับโอเคกินเลยนะครับผมซื้อมาห้าไม้นะ นี่ปลาหมึกย่างนะครับห้าไม้ไม้ละสิบบาทเองนะครับไม้ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยใหญ่ทั้งยาวนะส่วนผักนี้ผมซื้อมาต่างหากนะผมก็จะมาเป็นผักเคียงในการกิน วันนี้นะครับ กินเลยกินเลยกินเลย อร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด มีผักด้วยนะครับเนี่ยจะเข้ากันไหมเนี่ยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะลองดูนะครับ อืม อร่อยดีครับไม้ละสิบบาทเองนะครับปลาหมึกย่าง อืม อืม น้ำจิ้ม ผัก อืม อ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ อืม เหมือนเดิมนะครับมีความรู้นะครับมีความรู้มา มาให้ความรู้กันด้วยนะเรื่องปลาหมึกนะ อืม อืมอร่อยมากๆอืม แตงกวา ความรู้ครับความรู้ ทุกคนรู้หรือไม่ว่าปลาหมึกเนี่ย คิดว่าปลาหมึกเป็น เป็นสายพันธุ์ปลาหรือว่าหอย ปลาหมึกไม่ใช่ปลานะครับ แต่เนื่องจากเขาว่ายน้ำ จริงๆปลาหมึกอะวิวัฒนาการมาจากหอยนะ อืม เป็นได้ยังไง <laughs> ผมก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้มาก่อน เขาบอกปลาหมึกเป็น เดิมทีเป็นหอย แต่เนื่องจากมันนานมาแล้วนานแสนนานนะครับมันก็เปลี่ยนรูปร่างพัฒนาการไปเรื่อยๆเนาะ คนกลับมองว่าปลาหมึกเป็นปลา เนื่องจากเขาว่ายน้ำเร็ว ว่ายน้ำเก่งเหมือนปลา ปลาหมึกเป็นสัตว์ สัตว์ทะเลนะ เราติดเรียกว่าปลาหมึก อืม ก็แปลก โอ้อร่อยน้ำจิ้มรสเด็ดมากๆปลาหมึกหลักๆอ่ะจะมีอยู่หกสายพันธุ์ อืม แต่ว่าสายพันธุ์หลักๆที่เราเอามากินน่ะมีอยู่สามสายพันธุ์ สายพันธุ์แรกนะที่เรากินกันประจำนะ คือปลาหมึกสายนะครับหรือปลาหมึกยักษ์นะ ว่ายน้ำช้าด้วยนะปลาหมึกสายปลาหมึกยักษ์อ่ะ มีหนวดแปดเส้นเองนะครับ อร่อย ผมซื้อมาห้าไม้นะแต่ว่า อีกไม้หนึ่งมันหักก็เลยใส่จาน ปลาหมึกอย่างที่สองปลาหมึกประเภทที่สองนะคือปลาหมึกกระดองนะครับปลาหมึกประเภทที่สองปลาหมึกกระดองนะ อืมอร่อยมากๆอืม ปลาหมึกกระดองหรือปลาหมึกหอมนะครับ cuttlefish ปลาหมึกที่สามนะครับคือปลาหมึกกล้วย banana squash ผมอ่านถูกไหมสำเนียงได้ไหม <laughs> อืม สำเนียงหมดแล้ว เหลืออยู่ไม้ที่ห้าใส่จานไว้ อืม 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 อิ่มหมดแล้ว เดี๋ยวเทียมก่อน น้ำจิ้มน้ำจิ้มโอ้โห น้ำจิ้มเหลือดิเอาไปราดข้าวสวยร้อนๆกินก็ดิก็อร่อยนะ เอ้ย กระเทียม ปอกหูเลย ก็ประมาณนี้ครับปลาหมึกย่างห้าไม้นะครับไม้ละสิบบาทห้าสิบบาทก็อิ่มได้นะนะครับอิ่มได้ หลายชั่วโมงเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับคลิปคลิปต่อไปนะครับมาดูว่าผมจะมานั่งกินอะไรตรงนี้อีกนะนะครับรอให้คลายล็อกดาวน์นะผมก็จะพาไปเที่ยวที่ต่างๆตามธรรมชาตินะครับรอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ